สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะการรีวิวสินค้าจากเว็บ OK to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับวันนี้ผมมาอยู่ในหมวดของอะไรนะฮะน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะครับทักเข้ามากันเยอะมากบอกว่ามีคีย์บอร์ดรูปแบบคีย์บอร์ดแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างไหมหรือคีย์บอร์ดประเภท TKL นะฮะ ซึ่งรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวฮอตที่ทาง Nubwo เขาทำขึ้นมานะครับเพราะว่าวันนี้ผมมากับเจ้าตัวไหนเจ้าตัวนี้คือ Nubwo นะครับ X ยี่สิบเอ็ด M plus TKL นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับจริงๆมันคือเจ้า X ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละแต่ตัดในส่วนของ numpad ออกไปกลายเป็นคีย์บอร์ดในรูปแบบ TKL ที่ทุกคนเห็นกันตรงนี้แหละนะครับใครอยากจะดูรายละเอียดเจ้า X ยี่สิบเอ็ด ปกติสามารถคลิกเข้าไปดูตรงนี้ได้เครื่องหมายตกใจตรงนี้นะครับแต่วันนี้ผมจะเจาะรายละเอียดตัวนี้ที่เป็น TKL ที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับตอนนี้ว่ามีความเจ๋งยังไงบ้างสีที่เขาวางขายในท้องตลาดนี่ผมย้ำก่อนเลยนะครับจะมีสีดำดำล้วนแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้คือเป็น pink white แล้วก็แบบนี้คือ white ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะมีทั้งหมดสามสีให้เลือกในท้องตลาดนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันทั้งสามตัวว่ามันมีความแตกต่างและโดดเด่นต่างกันยังไงบ้างเริ่มจากตัวกล่องนะครับแพ็กเกจตัวกล่องตามสไตล์แล้วโวนะครับผมก็จัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงว่าตัวกล่องเขาจะมีอะไรหลุดลุ่ยนั่นนี่ไม่ work ตัวนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับส่วนของตัวกล่องนะครับด้านหน้านะครับตัวกล่องจะระบุมุมขวาตรงนี้มีไฟ spectrum lighting นะครับจัดหนักให้นะครับแล้วก็จะมีส่วนของ key นะครับ layer ตัวนี้มีภาษาไทยรองรับแล้วก็ส่องผ่านภาษาไทยได้อีกด้วยนะฮะส่วนของ anti ghosting ตัวนี้นะครับ anti ghosting รองรับได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะกดกี่ปุ่มพร้อมกันทั้งหมดในนี้ก็ได้ สุดไหมนี่คือจุดเด่นนะครับแล้วก็ตัวกล่องส่วนอื่นๆนะครับทั้งด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรระบุขึ้นมาสำหรับตรงนี้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปเจาะรายละเอียดด้านในแล้วก็ดูคู่มือกันว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรเจ๋งกว่านี้อีกบ้างไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในกันแล้วนะครับสำหรับเจ้า X ยี่สิบเอ็ด M plus TKL ตัวนี้นะครับผมเรามาดูกันว่า X ยี่สิบเอ็ด TKL ตัวนี้มันเจ๋งขนาดไหนแล้วมันมีอะไรเจ๋งบ้างผมบอกตรงๆผมเซอร์ไพรส์มากนะครับให้ทุกคนดูนะฮะหน้าตาของมันเนี่ยแบบว่ามีคือเป็นคนละสไตล์มันมีสามแบบอะทุกคนแล้วรูปแบบของสวิตช์มีความแตกต่างกันด้วยเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดตรงนี้อีกทีนึงให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าสวิตช์แต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะฮะคือทั้งสามตัวนี้สไตล์จะต่างกันดีไซน์จะต่างกันไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ตัวดำหรือว่าตัวขาวเนี่ยนะครับเลือกเอาที่ตัวเองตอบโจทย์กับตัวเองเลยนะผมว่าเขาทำมาได้ค่อนข้าง work เลยสำหรับเซตนี้นะครับสำหรับตัว TKL ของทาง Nubwo นะฮะเรามาดูกันว่าสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างในตัวกล่องนะครับคือทุกกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับมีอุปกรณ์มาให้นี่คือสิ่งที่เขามีมาให้ใบ warranty รับประกันนะครับสติกเกอร์นะครับสองจำนวนสองแผ่นตัวนี้ก็เอาไปติดอะไรก็ได้แล้วก็จะมีสเปคบอกนะครับสำหรับสเปคตัวนี้นะครับจากที่ผมได้ลองดูข้อมูลแล้วนะฮะตัวนี้ polling rate ในการส่งสัญญาณจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งกิโลพอดีสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ แล้วทำไมมันหนักอย่างนี้ เพราะว่าด้วยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็น Metal Panel นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดกันอีกทีนะฮะและในส่วนของสายนะครับตัวนี้สายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร ซึ่งอยู่ในระยะที่ยาวพอสมควรนะฮะคืออยู่ในระยะ หนึ่งจุดแปด เมตรนี่คือใช้ได้แบบสบายเลยจะเอาตัวรับไว้ไกลขนาดไหนก็สามารถใช้งานได้เพราะว่า หนึ่งจุดแปด เมตรมันค่อนข้างไกลพอสมควรสำหรับใครที่อยากจะวางคอมไว้ไกลๆอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้นะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่าว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับทั้งสามตัวจะมีความแตกต่างกันผมย้ำตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับทั้งตัวสีลักษณะแตกต่างกันทั้งหมดเลยโดยเฉพาะตัว keycap และวัสดุของเขาตัวสีเนี่ยจะโดดเด่นมากนะครับแต่ละตัวจะมีความโดดเด่นที่ต่างกันอย่างตัวสีดำก็จะมีความ black มีความดำทะมึนทำให้รู้สึกว่าน่าใช้เมื่อเอาไปวางกับโต๊ะขาวหรือว่าใครที่เป็นเซตขาวชมพูวางบนโต๊ะก็ใช้เซตนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นขาวล้วนก็มีเหมือนกันซึ่งข้อดีของตัวนี้นะครับที่มีความโดดเด่นเลยที่ผมมองเห็นได้ชัดก็คือตัวนี้สามารถส่องผ่านภาษาไทยได้ใครที่ชอบเล่นห้องมืดๆหรือว่าเป็นบรรยากาศที่มันครึ้มๆนะครับมีไฟ แอล อี ดี ในห้องจัดแสงจัดนั่นจัดนี่หรือว่า stream อะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะสวยมากๆนะครับถ้าวางในที่มืดเดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าตอน test ไฟเป็นยังไงทีนี้เรามาเจาะรายละเอียดส่วนของดีไซน์นะครับดีไซน์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวคีย์บอร์ดตัด numpad ออกไปแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเป็น หกสิบ มันก็จะตัดออกไปอีกใช่ไหมแต่ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการใช้งานใครอยากจะใช้คีย์บอร์ดสั้นที่วางเป็น เก้าสิบ องศาแบบนักกีฬาอีสปอร์ตอะไรแบบนั้นสามารถทำได้วางบนโต๊ะที่ขนาดเล็กก็สามารถทำได้นะครับนี่คือดีไซน์ของเขาที่มีความโดดเด่นและวัสดุตัวนี้เป็น Metal Panel ผสมกับพลาสติกน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลเน้นๆนะฮะอย่าบอกว่าธรรมดานะครับตัวนี้หนึ่งกิโลเน้นๆบวกกับสายตัวนี้สายเป็นรูปแบบเป็นสายถักนะครับแล้วก็ ยู เอส บี ตัวนี้ใช้รูปแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับผมจะให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับการกันน้ำตัวนี้บอกเลยว่าไม่กันน้ำนะครับไม่กันน้ำเพราะว่าไม่มีรูอะไรส่องออกมาเลยแต่ว่าตัวนี้จะสามารถล็อกสายได้นะครับตัวนี้สามารถดึง keycap ได้นะฮะแล้วก็ปรับระดับตัวนี้สามารถตั้งได้ตัวนี้มีการลื่นให้สี่จุดนะครับไม่ต้องกลัวเลยเวลาเราจะตั้งนะเราจะจ้างใช้งานได้นะครับก็จะไม่ลื่นนะครับถือว่ามีน้ำหนักด้วยหนึ่งกิโลคิดดูสิพอมีน้ำหนักด้วยแล้วกันลื่นได้ตัวนี้เนี่ยแบบสบายเลยนะครับบวกกับในส่วนตรงนี้ที่สามารถดึง keycap ได้เนี่ยโอ้โหใช้งานคุ้มจริงๆสั่งซื้อเถอะสำหรับตัวนี้นะฮะในส่วนของคีย์นะครับคีย์ตัวนี้นะครับสำหรับปุ่มมีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คีย์นะฮะ แปดสิบเจ็ด คีย์ไม่มี numpad นะครับเพราะว่ามันเป็นรูปแบบคีย์บอร์ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดในส่วนของปุ่มกันดีกว่านะครับปุ่มสวิตช์เนี่ยผมอยากจะเจาะรายละเอียดตรงนี้มากว่ามันเป็นแบบไหนและเป็นอย่างไรลองมาเจาะรายละเอียดตรงนี้กันนะฮะส่วนของสวิตช์เนี่ยนะครับผมอยากจะเจาะรายละเอียดตรงนี้ให้ดูนะครับตัวสวิตช์ตัวนี้ผมอธิบายก่อนนะครับในท้องตลาดตัวนี้นะครับจะเป็น blue switch ทั้งหมดนะครับจะเป็น blue switch ทั้งหมดจะมีเพียงแค่สีดำเท่านั้นที่มี red switch วางขายนะครับถ้าเป็นตัวสีขาวหรือเป็น อ่า pink white ตัวนี้นะครับจะไม่มี red switch นะฮะใครอยากจะได้ red switch แต่ว่าเป็นสีขาวตัวนี้ก็อกหักไป แต่ว่าถ้าใครอยากได้สีดำตัวนี้โอเคเลยนะครับตอบโจทย์นะใครอยากได้ red switch ให้มองมาที่ตัวสีดำตัวนี้จะตอบโจทย์มากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ฟังว่าเสียงจะเป็นลักษณะแบบไหนตัวสวิตช์คล้ายๆกันนี่แหละนะครับสองตัวนี้ไม่มีความแตกต่างกันเพราะว่าเป็น blue แต่ผมเอามาให้ดูลักษณะสีว่ามันตัดกันลักษณะแบบไหนเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูระหว่างตัว red switch กับ blue switch ว่ามันเป็นยังไงลองมาฟังกันดูนะครับ Blue Switch นะฮะ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่าง Red กับ Blue นะฮะ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันในระดับหนึ่งเลยแล้ว feel มันต่างกันยังไง ตัว Red เนี่ยนะครับโดยส่วนตัวจากที่ผมได้สัมผัสมาหลายๆตัวนะครับตัว Red แน่นอนว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยมันกดเป็นจังหวะเดียวแล้ว มันจะมีเสียงแบบว่ากึกในจังหวะแบบว่าลงไปครั้งเดียว ไม่ใช่แบบเงียบไปเลยนะครับแต่ก็มีความมันที่เราสัมผัสได้อยู่ แต่ถ้าเอาความมันแบบสุดๆทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะครับไอเสียงดังๆแบบตัดตัดมาเลยเนี่ย ทุกคนจะได้ยินใช่ไหมเสียงแหลมๆเกิดจาก blue switch นะครับซึ่งใครที่ชอบเนี่ยแบบว่าเป็น feel แบบผมแบบโรคจิต กดแล้วรู้สึกแบบมันโดนว่ะนะเวลาเล่นเกม เอฟ พี เอส แล้วมันโดนมันได้มันโดนนะครับก็ลองมองมาที่ตัว blue switch แต่ใครที่ชอบแบบว่าเงียบๆเฮ้ยแบบ feel ประมาณบางคนจะเอาไปเล่นแบบว่าเล่นกับเพื่อนหรืออะไรแบบนี้กลัวเพื่อนจะรำคาญ ใช้ red switch ก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่า แต่ก็ต้องขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับส่วนของ Brown Switch อ่าบางคนเนี่ยถามกันมาเยอะเหมือนกันว่า Brown Switch จะมาหรือเปล่า อนาคตมีสิทธิ์จะมาสูงมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้เขาสั่งผลิตเอามา test กันก่อนอ่าจะเป็น Blue Switch และ Red Switch ที่แบบว่าวางขาย แต่ว่ากลุ่มของ Brown Switch เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีน้อยบางคนชอบนะครับ ผมเข้าใจว่าความชอบส่วนตัวนี้มันมันส่วนบุคคลนะมันแตกต่างกันนะครับ ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีส่วนตรงนี้เข้ามา ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของไฟว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้ไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของไฟแล้วทุกคนผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากนะฮะเพราะมันสวยจริงๆ ผม confirm เลยว่าสวยจริงๆ ทุกคนเห็นไหมว่ามันสวยมากๆ แบบไม่เตะตานะครับ ไม่ได้ป้ายยาอะไรทั้งนั้น เพราะผมก็โดนป้ายยาเหมือนกันตอนนี้ มันสวยจริงๆนะฮะ ดูจากตัวไฟที่วิ่งตอนนี้character คีย์บอร์ดทั้ง สาม ตัวต่างกันทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบคือ Powerpuff Girl อะทุกคน ต่างกันมากนะครับความสามารถต่างกันมากและสีเมื่อเอามาใส่ในรูปแบบที่มันต่างกันแบบหูยมัน มันโดดเด่นจริงๆนะครับมันโดดเด่นมันเจ๋งจริงๆนะฮะเรามาเจาะรายละเอียดมัลติมีเดียนี้ผมตื่นเต้นไง <laughs> คือมันสวยมากนะครับตัวนี้ส่งผ่านภาษาไทยชัดเจนมากๆนะครับคือไฟคมสุดๆนะฮะเรามาดูกันตัวนี้ฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะครับมัลติมีเดียตัวนี้จัดให้เต็มๆเลยสิบสองปุ่มนะครับมีปุ่ม Windows Lock ให้ด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆถ้าได้ไปแล้วได้จัดเต็มขนาดนี้นะครับวางบนโต๊ะได้แบบสบายด้วยนะฮะแล้วทีนี้ในส่วนของไฟนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูส่วนของไฟส่วนของไฟเนี่ยจะมีในการควบคุมเนี่ยเราจะสามารถปรับเปลี่ยนสีได้แล้วก็ส่วนของโหมดต่างๆสามารถควบคุมได้ในส่วนของ page up page down กลุ่มของปุ่ม Home E N D Insert Delete พวกนี้นะครับสามารถควบคุมได้ในส่วนตรงนี้นะฮะคือส่วนของไฟปรับยังไงนะครับกดฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวผมจะปรับตัวดำให้ดูก่อนนะฮะตัวฟังก์ชันแล้วก็มาที่ปุ่ม insert ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเราสามารถกดปรับไปได้นะครับตัวนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาเยอะแล้วนะครับเนี่ยนะฮะปรับไปเราชอบโหมดไหนก็ลองปรับกันดูนะครับและเปลี่ยนสีได้ที่ปุ่มตรงนี้นะครับที่ใกล้ๆเครื่องหมายลบจะเป็นปุ่มคำว่า อาร์ จี บี นะครับกดลงไปหนึ่งทีมันจะเปลี่ยนสีได้เนี่ยนะครับ นี่มันจะเปลี่ยนสีได้นะครับเห็นไหมฮะมันจะเปลี่ยนสีได้แล้วตัวนี้จะสามารถควบคุมทิศทางได้ด้วยในปุ่มข้างๆนะครับปุ่มวิ่งซ้ายไปอ่าวิ่งขวาซะหน่อยเห็นไหมฮะซึ่ง smooth มากทุกคนมัน smooth สุดๆนะครับผมให้ดูดูความ smooth ของมันฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะยังไม่เท่าไหร่ตัวนี้ผมไม่ดูโหมดไฟแล้วใช่ไหมผมจะให้ดูตัวสีชมพูตัวนี้ topic มากๆเป็น topic ของตัวนี้เลยมันสวยขนาดไหนทุกคนมาดูกันนะครับกดฟังก์ชันให้ดูกันแบบชัดๆเนี่ยนะครับทุกคนดู ทุกคนดู มันคือความสวยแบบโอ้โหผมไม่เคยเห็นคีย์บอร์ดตัวไหนสวยนวลตาขนาดนี้ทุกคนมันตัดสวยมากทุกคนดูสิครับดูมันชัดมากมันสวยมากมันคมสุดๆเลยฮะทุกคนเห็นไหมฮะเห็นการตัดของตัวไฟไหมครับเมื่อเอาไปวางบนโต๊ะผมบอกเลยตัวนี้เด่นอันนี้กินใจผมเลยนะสีชมพูตัวนี้รีบสั่งเข้ามาเลยนะครับไม่งั้นหมดผมไม่รับประกันนะครับผมบอกเลยนะฮะตัวน่าจะไปไวสุดแล้วนะครับเพราะว่ามันสวยมากเนี่ยทุกคนดูดูดูโอ้โหดูความสวยของมันนะ ดู ผมชอบสีฟ้าที่มาตัดกับสีชมพูมากผมชอบมากๆเรามาดูสีขาวบ้างฮะตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาใครที่ชอบ clean clean แบบไม่มีชมพูก็สวยเหมือนกันนะครับเรามาดูกันนะฮะเนี่ยนะครับกดเปลี่ยนนะครับที่ อาร์ จี บี เห็นไหมฮะ เฮ้ยมัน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 ขาวนวลนะครับมันขาวนวลเพราะปกติเนี่ยเท่าที่เราเคยเจอเราก็จะเจอประมาณนี้นะครับดูสิคือผมบอกตรงๆว่ามัน success ไปหมดนะครับมันมันฟูจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับผมไม่รู้จะบอกอะไรแล้วนะครับแล้วส่วนของฟังก์ชันตัวนี้ก็ควบคุมดูนะฮะในส่วนตรงนี้มันจะสามารถควบคุมได้เยอะมากเนี่ยผมปรับตัวสีขาวให้ดูก็ได้นะครับเนี่ยนะฮะมันสวยแบบ full แล้วก็มากด อาร์ จี บี เปลี่ยนเลยเอาที่เราพอใจนะครับแต่ละปุ่มจะมีปุ่มที่สามารถปรับได้แต่ละโหมดจะแตกต่างกันนะครับนี่นะฮะชอบแบบไหนควบคุมเอาเลยเนี่ยนะครับชอบแบบนี้หรือแบบไหนมันสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดมัน Full อาร์ จี บี นะครับตัวนี้ Full อาร์ จี บี ไม่ใช่ Mini อาร์ จี บี นะฮะผมย้ำก่อนนะครับบางคนจะบอกว่าเป็นมินิหรือเปล่าแต่ละแถวได้แค่แต่ละแถวไม่ใช่นะครับแต่ละปุ่มเป็น Full อาร์ จี บี Spectrum เลยนะครับตัวนี้จัดเต็มได้หมดเลยนะครับนี่เป็นไงปึ๊บพับปึ๊บพับเนี่ยแต่บางโหมดก็ไม่สามารถปรับได้นะครับจะปรับได้ส่วนใหญ่แต่จะมีโหมดแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถปรับได้เหมือนแบบเขา fix มาแล้วประมาณนี้นะครับก็คือเป็น อาร์ จี บี ทั้งหมดแล้วนะฮะนี่สวยมากสวยมากสวยจริงๆนะครับแต่เอาจริงๆตัวนี้ซื้อใจผมไปเลยอ่ะผมชอบตัวนี้สุดจริงๆนะตัวชมพูที่เป็น keycap ด้วยนะครับที่เป็นอ่า white pink เนี่ย สุดๆแล้วจริงๆนะฮะมันสุดๆแล้วนะครับส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากมันแบบโอ้ยนี่นะฮะดูดูความ breathing ของมันนะครับมันสวยสุดๆเลยลองตัดสินใจดูนะตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับไฟมันสวยมากนี่คือส่วนของไฟแล้วทีนี้ในการควบคุมนะครับในส่วนของความสว่างเราสามารถควบคุมได้ไหมเรามาดูกันนะครับกดตัวนี้ฟังก์ชันแล้วก็ลดลงตัวนี้ที่ปุ่มลูกศรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วจะมีไฟเด้งขึ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมบอกว่ามันดับไปแล้วคุณไม่ต้องกดแล้วนะครับแล้วคุณก็เพิ่มขึ้นไปนะครับเมื่อมันสุดก็จะมีสัญญาณบอกแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับการควบคุมส่วนอื่นๆจะมีอีกไหมนะครับตัวนี้จะสามารถควบคุมในส่วนของตัวนี้ได้นะครับคือความเร็วนะฮะคลิกขวาคือเพิ่มความเร็วและซ้ายตัวนี้นะครับ จะเป็นการหยุดความเร็ว ผมเนี่ยโดยส่วนตัวก็ใช้คีย์บอร์ดลักษณะประมาณนี้แต่ใช้ปีที่เก่าแล้วตัวไฟจะไม่ smooth แบบนี้ผมย้ำไว้เลยนะครับใครที่ใช้คีย์บอร์ดเก่าๆจะเป็นแบบผมนะฮะในช่วงปี สองพันยี่สิบ นี้เขาพัฒนามาแล้วในส่วนของตัวคีย์บอร์ดแทบจะทุกตัวไฟจะ smooth มากแล้วตัวสีขาวตัวนี้ถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับอันนี้ผมแถมให้นะครับบางคนก็จะถามว่าเฮ้ยตัวสีขาวเนี่ยจริงๆมันขาวเนี่ยมันขาวแบบขาวขาวสุดๆเลยไหมหรือว่าลักษณะยังไงลองมาดูกันเดี๋ยวผมจะกดให้ดูฟังก์ชันแล้วก็เป็น อาร์ จี บี นะครับนี่คือสีขาวนะครับนี่คือขาวของเขานะครับก็ลองตัดสินใจดูว่ามันขาวแบบที่เราพอใจไหมแต่ผมว่ามันออกไปโซนฟ้าๆหน่อยนะเป็นแบบขาวผสมฟ้าหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ขาวแบบล้วนเลยที่เป็นแสงไฟขาวๆส่องเหมือนไฟบ้านเราอะไรแบบนั้นอาจจะไม่ใช่นะครับถ้าคุณไม่สนใจตัวนี้ผมไม่รู้คุณจะไปสนใจตัวไหนแล้วนะฮะเพราะว่ามันเจ๋งสุดๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างเลยครับทุกคนครับนี่คือข้อมูลสำหรับเจ้าตัวนี้ขอเข้ามาคีย์บอร์ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะวางบนโต๊ะมีตัวไหนแนะนำบ้างแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเมื่อไหร่จะรีวิวเจ้าตัวนี้ X ยี่สิบเอ็ด TKL เนี่ยผมรอมานานแล้วนะครับถือว่ามีความโดดเด่นพอสมควรเพราะว่าส่องผ่านภาษาไทยได้ด้วยแล้วก็หน้าตามันค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวใครอยากได้สั่งซื้อเลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างผมแปะให้หมดแล้วพร้อมราคาทุกอย่างชัดเจนอย่าลืมเปิดดูนะอย่ามาโวยวายแบบว่าทำไมไม่แปะราคาคุณเนี่ยผมไม่จะฟ้องอะไรจะฟ้องอะไรอย่างงี้ไม่เอานะฮะผมแปะราคาทุกอย่างให้แล้วชัดเจนอยู่ด้านล่างนะครับ description อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ